ไหนนะครับในการอำนวยความยุติธรรมทางอาญาให้พี่น้องประชาชนก็ต้องดำเนินการตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่เลือกปฏิบัติอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเผื่อพบว่าแม้ว่าจะไม่ใช่นามสกุลเดียวกันแต่ว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้กันตรงนี้ก็คือถือว่าใช้ไม่ได้ถ้าถ้ามีนะครับก็นำเรียนให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความเชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของตำรวจนะครับในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ยเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สังคมนะครับจับตาอยู่จับตาดูในเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจอยู่นะครับก็อย่างที่ผมได้ชี้แจงพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนไปหลายวันแล้วนะครับว่าเราได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาให้กับผู้แจ้งผู้ถูกกล่าวหาไปทั้งหมดเจ็ดรายเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในการปฏิบัติหน้าที่ก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกรอบที่กฎหมายได้กำหนดนะครับแล้วก็เป็นอัตราโทษมีอัตราโทษสูงเกินสิบปีขึ้นไปในในหลายข้อหานั้นแล้ว เราจะมีเวลาในการทำสำนวนประมาณแปดสิบสี่วันนะครับซึ่งในการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมีความเห็นต่างๆทั้งสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องก็อยู่ในแปดสิบสี่วันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่ปรากฏครับ
ย้อนกลับมาที่กรณีที่นามสกุลเหมือนกันเนี่ยฮะตรงนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าก่อนที่มีการออกหมายจับส่วนตัวของผู้ต้องหาเนี่ยมีมีการทราบความเคลื่อนไหวของตำรวจอยู่ตลอด ตรงนี้มันถึงขั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงพนักงานสอบสวนคนดังกล่าวเลยไหมท่าน
คือเดี๋ยวคงต้องดูนะครับแต่ผมผมไม่ไม่กลับคิดว่าในเรื่องของนามสกุลเหมือนกันแล้วจะไปทำให้ คดีนั้นมันมันพลิกคนละแบบกันผมกลับมองว่าในเรื่องของความเคลื่อนไหวของคดีนะครับก็คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราได้มีการสร้างการรับรู้ให้ทราบมาโดยตลอดอยู่แล้วเราก็เปิดเผยข้อมูลก็ผ่านสื่อมวลชนที่มีประเด็นมีคำถามเข้ามาแต่เราก็เปิดเผยในประการที่ไม่ได้ทำให้รูปคดีนั้นเสียไปนะประการที่หนึ่งนะประการที่สองเลยในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือพยานในคดีก็ทราบอยู่แล้วว่าเขาอยู่ในฐานะอะไรนะก็คงจะต้องมีการติดต่อประสานงานมาเป็นเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับที่สำคัญเลยอยากให้มองว่า เมื่อมีการ ทราบเรื่องนะครับรับเรื่องแล้วรับคำร้องทุกข์แล้วก็มีการดำเนินการตามขั้นตามตอนนะครับมีการเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาก็ดำเนินการประกันตัวก็ตามตามตามขั้นตอนตามปกติไปไม่ได้มีอะไรครับ
แต่จะย้ำยังไงให้ชาวบ้านคลายข้อสงสัยหรือความกังวลว่าตำรวจไม่เอื้อประโยชน์ให้กับตัวผู้ต้องหาหรือผู้ต้องหาไม่ได้รับประโยชน์จากตัวตำรวจ
เออผมว่าเราเราอย่าไปพุ่งประเด็นในเรื่องของคดีนี้เป็นคดีเดียวนะฮะผมอยากให้ดูคดีอื่นด้วยถ้าหากมันมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความไม่ชอบมาพากลในการดำเนินคดีนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านจักรทิพย์ ชัยจินดาท่านก็กำชับมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับในเรื่องที่การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจจะต้องปฏิบัติตรงไปตรงมานะครับไม่เข้าใครออกใครนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ผมไม่สามารถจะเลือกปฏิบัติได้ก็ยืนยันให้ความเป็นธรรมนะครับแล้วก็นำเรียนว่าท่านต้องดูว่าถ้าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับไม่ว่าจะฝ่ายใดก็แล้วแต่